สวัสดีค่ะ เที่ยวสบายสไตล์นางงามวันนี้นะคะ สบายสายกรีนวันใหม่พาทุกท่านมาอยู่กันที่สวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะ พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมวิ่งเทรลนะคะที Mountain Trail ค่ะ จะไปชมความสวยงามของเส้นทางกัน วันนี้วันใหม่ก็เลยจะพาทุกท่านไปชมความสวยงามของเส้นทางกันก่อนนะคะ ด้านบนจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวตามวันใหม่เขาไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เริ่มจุดแรกด้วยการสักการะขอพรพระพุทธรูปที่อยู่ด้านล่าง แล้วเดินขึ้นด้านบนกันค่ะ
ตอนนี้ก็ เรากำลังเริ่มขึ้นไปแล้วนะคะ ทีมเราก็ กำลังเดินไปตามเส้นทางค่ะ เอาละค่ะ เดินมาแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ถึงจุดแรกกันแล้วนะคะ จุดแรกก็คือจุดนี้เลย นี่นะคะ นี่คือช่องลมนะคะ ที่จะมีลมนะคะ พัดออกมาตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าเอาหน้าเข้าไปสัมผัสเนี่ย เราก็จะได้ ลมปะทะกลับมานะคะ แต่ว่าแนะนำว่า อย่าเอาหน้าเข้าไปปะทะเลย เพราะว่ามันจะได้กลับมาพร้อมกับกลิ่นขี้ค้างคาวที่แรงมากเลย แสดงถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปต่อกัน
เดินต่อกันเลยค่ะ เส้นทางที่นี่นะคะ ก็ยังคงความธรรมชาติอยู่มากค่ะ เป็นทางราบแล้วก็สลับชันขึ้นไป อย่าลืมเตรียมความพร้อมร่างกายมาด้วยนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้นสมพงนี่จุดที่2นะคะ ที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ ที่ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ ไป
จุดที่ 3 นะคะ ก็มีความสวยงามอลังการ ไม่แพ้กับจุดที่ 2 เลยล่ะค่ะ จุดนี้คือต้นสมพงยักษ์นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของวันใหม่นี่เองค่ะ ถ้าใครได้ลองมานะคะ แล้วลองไปถ่ายรูปคู่กับต้นสมพงต้นนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเรานี่เล็กเท่ามดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่นะคะ ได้มาผูกริบบิ้นเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะไปชมหินหัวเต่านะคะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่เราจะไปชมกันในวันนี้ค่ะ
โอ้โห ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม หินหัวเต่าของเรานะคะ ชาวบ้านบอกว่านะคะ หินนี้นะคะ มีลักษณะเหมือนหัวเต่า บางคนเขาก็ว่าเหมือนงูยักษ์เลยค่ะ คุณผู้ชมคิดว่าอะไรคะ หัวเต่าหรืองู ใครคิดยังไงนะคะ คอมเมนต์บอกวันใหม่ด้วยนะคะ ว่าเหมือนหัวเต่าหรืองู งูหรือเต่า เต่าหรืองู เอ๊ะ เต่าเลยนะ เหมือนเต่าเลย
เอาละค่ะ ใครมีคำตอบในใจก็อย่าลืมพิมพ์บอกวันใหม่กันด้วยนะคะ
คุณน้อง
ไปต่อกันเลยค่ะ
ทิ้งขยะนะคะ
อันนี้ไม่ได้ทิ้งขยะนะ ลดภาระเราพกน้ำมาด้วย เราปล่อยมันลงไป เอา
วันไหนมันลงมันไปก่อน
ตามลง
เราทำไป
เราก็ตามขวด นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะ เราก็เดินมากันทั้งหมด1 กิโล ครึ่งนะคะ ก็หมดทางลาดทางลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กำลังจะเดินต่อไปให้ถึง จุดสุดท้ายของปลายทาง
ไปต่อกันเลยค่ะ วันใหม่และทีมงานนะคะ พกกำลังใจมาเต็มร้อย อยากได้ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกัน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมจุดชมวิว แล้วก็ความสวยงามของเส้นทางเทรลนี้กันต่อเลยนะคะ ตามวันใหม่ไปได้เลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดินกันมากว่า2 กิโลนะคะ จากจุดที่3ก็มาถึงนี่เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ คือหินศิวลึงหรือเขาเรียกว่าหิน พระศิวะกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นหินย้อยเนาะที่ ย้อยลงมา ลักษณะคล้ายๆกับศิวลึง2 อัน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ตามไปเลยจ้ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมผาหงเหินของเรา อีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะ ที่ต้องมาเลยนะคะ ชาวบ้านเขาเล่าว่าเขานู้นนะคะ จะมี หงส์นะ บินล่อนลงมา เขาก็เลยเรียกว่าผาหงเหินค่ะ จุดนี้นะก็จะสำคัญตรงที่ว่าตอนเช้าๆนะคะ ก็สามารถเดินขึ้นมานะคะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้นะคะ จะมี แสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะริมเขาด้านนู้นเลย แล้วก็เราจะสามารถมองเห็น วิวนะคะ ของเขาฉกรรจ์ด้านล่างด้วยล่ะค่ะ สวยมากเลย มาดูกัน
ไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ จากนี้ไปก็จะเป็นทางเดินลงเขาแล้วนะคะ ใกล้เส้นชัยขึ้นมาทุกทีแล้วละค่ะ แต่ความสวยงามของธรรมชาติยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เราไปชมกันต่อเลยดีกว่า
แล้วเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ คุณผู้ชมนั่นก็คือจุดต้นสมพงคู่นะคะ ความหมายดีมากๆเลยค่ะ สมพงคู่ คู่สมพง
ในที่สุดนะคะ เราก็ถึงแล้วล่ะค่ะ เส้นชัยของเรา เห็นประตูเส้นชัยแล้วนะคะ ทีมงานของเราก็หายเหนื่อยกันเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุด finish กันแล้วค่ะ ระยะทางที่เราทำได้ทั้งหมดคือ 4 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ส่วนระยะเวลาที่เราทำได้ทั้งหมดคือ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากมาเดินเทรลเส้นทางสวยๆแบบวันใหม่วันนี้นะคะ เดี๋ยววันใหม่จะขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็ที่อยู่เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนะคะสำหรับครั้งหน้าวันใหม่จะพาไปสบายสบายสายเขียวที่ไหนกันอีกนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในเพจด้วยนะคะสำหรับวันนี้วันใหม่ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ